ตามผลโหวตวันนี้นะคะ โรงงานคอนกรีตได้ครับ ซึ่งไอ้ขั้นตอนเสียเวลาก็คือไอ้ขั้นตอนที่เรามาขุดพื้นที่นี่ผมได้ไปขุดเบื้องหลังเรียบร้อยแล้วเนาะ อุปกรณ์ก็เตรียมเรียบร้อย รวมถึงสีคอนกรีตด้วยฮะ อันนี้ก็เตรียมไว้เป็นชาติแล้ว โอเค มา ขั้นตอนแรกเลย เราต้องทำลาย End Portal Frame อันนี้ก่อน ก็คือทำลายให้หมดทุกด้านเลย ซึ่งวิธีทำลายมันง่ายๆเลยคือเราใช้เห็ด เห็ดแดงนี่แหละทุกคน อ่า เห็ดแดงแล้วก็เอา bone meal ไมซีเลียม โอเค ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะคือ อี พี นี้มันไม่น่ามีอะไรมากเนาะ ก็คือแบบทำอันนึงเสร็จปุ๊บก็ทำปุ๊บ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 เลยแล้วกัน อ่าฮะ ก็คือว่าเราเห็ดไมซีเลียมคือแป๊บนึงนะมีโคนต้นสองบล็อกสามโอเค อันนี้ อันนี้บล็อกที่โดนเนาะ นับไป อ่าแป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณตรงนี้ฮะ โอเค น่าจะประมาณบล็อกนี้ อ่ะ ลองปลูกดูก่อน แล้วก็เห็ดมา โอเค งั้นก็ตก งั้นก็ปลูกใหม่ ชุบชุบชุบโอ้โอเค โดนปะเฮ้ย โดน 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 โดนแล้ว โดนแล้ว เรียบร้อย ทำลาย End Portal Frame ไปแล้วฮะ ฝั่งนี้ ชุบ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 ขุดออกอย่างรวดเร็ว เอาไมซีเลียมคืนด้วย ไม่ไม่ใช่ ขอปล่อยคืน โอเค แล้วก็ ก็ทำลายอันนี้ด้วยฮะ ทำลายทุกด้านเลย นั่นแหละ โอเค อันนี้ บล็อกนี้ บล็อกนี้ แล้วก็บล็อกนี้ อ่ะ ทำลายทิ้งฮะ ไมไอ End Portal Frame ปกติคือ พี่ทำไมพี่ไม่ใช่พี่แอคขุด มันขุดไม่ได้ฮะ End Portal Frame เป็นบล็อกที่ใน เป็นบล็อกไม่กี่บล็อกที่ขุดไม่ได้ อืม แต่ว่าโดนเห็ดทำลายได้นั่นแหละ อ่า นี่ก็หายไป จุ๊บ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 ขุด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 ด้านสุดท้ายแล้วฮะ อีกด้านหนึ่งแต่ว่าก็เสียดาย End Portal Frame เหมือนกันนะ มันเป็นบล็อกที่อันนี้มากอะเป็นบล็อกที่แบบทำลายแล้วคือหาใหม่ไม่ได้เลย ต้องไปหา The End ที่ใหม่เท่านั้นน่ะ อืม ชุบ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 เออ โอเคฮะ ตอนนี้ผมได้ทำลาย End Portal Frame โดยใช้บัคบล็อกบัคเห็ดยักษ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็แค่ทำเครื่องแบบนี้ทุกด้านเลย ซึ่งเครื่องอันนี้คือผมขออ่า ขออนุญาต skip วิธีการทำแล้วกัน ก็คือผมเคยสอนไปละ เอาล่ะ ดีดนิ้วแล้วกัน โอเค สภาพมันก็ประมาณนี้เนาะ คืออันนี้ผมได้ลดระดับห้องมาหนึ่งบล็อกนะ เพราะว่าคือผมทำไปทำมาผมงง redstone ด้วย ก็เลยต้องให้ทำให้ปรับให้มันเท่าๆกับต้นต้นแบบเนาะ ซึ่งเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ก็คือเป็นเครื่องอ่าปั๊มคอนกรีตสี่ทิศนั่นเอง มา เราเอาคอนกรีตมาใส่เลย สีที่ก็สีที่จำเป็นก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ สีสีหลักๆอะค่ะ เออ วางผิดที่ฮะไม่ใช่อะไรหรอกวางผิดที่เฉยๆคือคือถ้าเกิดว่าจะเริ่มให้มันทำงานเราต้องวางบนนี้เออ ว่าไม่ใช่ อ่ะต้องวางบนนี้วางบนนี้ฮะขอโทษด้วยขอโทษด้วยทุกคนต้องวางบนนี้เออ ชึบ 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 ชึบโอเค เออมันต้องอย่างนี้ <laughs> มันใครบ้างใครส เออ นี่ไง มันน่าจะมันน่าจะอืม โอเค เอาเป็นว่าคือเอาเป็นว่าคือมันก็ใช้งานได้แหละทุกคนเพียงแค่ว่ามันมีบางมันเหมือนว่ามันน่าจะเป็นข้อจำกัดนิดนึงอะมั้งคือเหมือนว่าเหมือนไอ้ทิศนี้ได้ทิศนั้นได้นั้นได้แต่อันนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันการหันหน้าด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นว่าคือโรงงานคอนกรีตของเราตอนนี้ฝั่งฝั่งอ่าฝั่งฝั่งโลกปกติก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะซึ่งมันอาจจะมีอะไรเครื่องอาจไม่เครื่องไม่ทำงานหนึ่งเครื่องบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบฮะคือเราทำอันนี้แล้วใช่ปะมันจะไปโลกดีเอ็นแล้วเราต้องไปเก็บของที่โลกดีเอ็นนั่นเอง ไม่พอ ไม่พอแฮะแป๊บนึงอันนี้อันนี้นี่เป็นประตูดิ เออ โอเค มันก็แบบนี้อ่ะฮะ แก้เรียบร้อยละ อ่าฮะ hopper จงมา hopper มา ใต้ hop ใต้นี้ต้องเป็น hopper เนาะแล้วก็คือในไหนๆอันนี้มันเป็นห้องกล่องแล้วใช่ปะผมว่าต่อมาต่อทุกอย่างมารวมตรงนี้ดีกว่าฮะอืม แล้วคือเวลาแบบเวลาของมันเยอะก็ก็อันนี้อ่าบรรจุเข้ากล่องเข้าเข้าเข้าลังนี่เลย อ่ะ hopper เลยฮะ อ๋อใช่ ender chest เกะกะว่ะเกะกะก่อนวางไว้ในนี้อ่ะ ต่อท่อมา แป๊บนึงนะ hopper ตรงแล้วใช่ไหม ตรงแล้วโอเค โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ ขุดขุด โอเค
อันนี้เป็นไอ้ที่ผมใส่ทำงานแล้วมันจะเหม็นคาวปลาหน่อยนะครับ
โอเคแบบนี้ อันนี้ก็ต่อ hopper โอเค เอาล่ะทุกคน ก็เสร็จแล้วฮะสำหรับไอ้ฟาร์มคอนกรีตของเราเนาะซึ่ง part นี้ไอ้ไอ้ฟาร์มคอนกรีตเราจะมีสองภาคก็คือ part นี้ก็เป็นไอ้โรงงานปั๊มคอนกรีต part หน้าก็ถ้าเกิดว่ามันชนะโหวตนะผมจะทำเครื่องรับเครื่องแปลงคอนกรีตอัตโนมัตินั่นเองซึ่งก็ไม่รู้อันนี้มันเป็นเครื่องใหม่ที่ผมยังไม่เคยทำเนาะแต่ก็เป็นว่าสำหรับ part นี้ว่าเท่านี้เนาะใครชอบ part นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผู้ชมนะและอย่าลืมไปบทคลิปหน้ากันด้วยเนาะว่าคลิปหน้าจะผมทำอะไรไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โอ้ยเหนื่อยมากเลยไปละ